สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามาให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนชาวนักษัตริย์ปีมะแมหรือปีแพะนะคะ The Temperance Six of Pentacles Devil Four of Pentacles Three of Pentacles Eight of Cups Eight of Pentacles Lovers Nine of Pentacles and Three of Cups ภาพรวมของคนชาวนักษัตริย์ปีมะแมประจำเดือนเมษายนนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาโดยรวมแล้วนะคะ เป็นอะไรที่สื่อนัยยะถึงในเดือนนี้คนชาวมะแมนั้นเป็น ดวงที่เรียกว่าดีมากเลยทีเดียวนะคะ มีนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มีอะไรมากส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ที่ออกมาในแนวที่เรียกว่า positive ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่ใบที่ 1 ไพ่ Major ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance นะคะ ก็คือในเรื่องของ การทำธุรกิจกิจการ การทำอาชีพเสริมอาชีพส่วนตัวนะคะ มากกว่างานประจำนะคะ หรือในเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางสำหรับใครที่ต้องการ โยกย้ายงานนะคะ หรือใครที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของอะไรต่างๆ ที่มันติดขัดมีปัญหา คุณจะได้รับความช่วยเหลือโดยการติดต่อโดยการพูดคุยนะคะ คุณจะได้รับความถูกต้องยุติธรรมได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนกลาง หรือคนที่จะสามารถไกล่เกลี่ยช่วยเหลือได้ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ ธุรกิจการงานของคุณนั้น การพูดการเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ การติดต่อสื่อสารการเดินทางจะเกิดขึ้นนะคะ การติดต่อสื่อสารนำมาซึ่ง ความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ การสื่อสารอาจจะเป็นการสื่อสารโดยผ่านโซเชียลออนไลน์อะไรต่างๆ หรืออาจจะเป็นการเดินทางก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน งานของคุณก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานใช้ความคิดซะมากกว่านะคะ งานครีเอทีฟนะคะ งานจินตนาการคิด ฝันอยากจะทำอะไรมีไอเดียแต่เยอะแยะมากมายเพื่อเป็นไพ่ Eight of Cups ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานในสิ่งที่ฝันก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายทำไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวคิดเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเจออะไรที่แบบว่ามันไม่ค่อยจะดีหรือมีอะไรที่ต้องให้คุณแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรลักษณะนี้นะคะ แต่ก็สามารถที่จะนำผ่านไปได้ในสิ่งที่เหล่านี้มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานไปสู่ฝันที่คุณฝันเอาไว้ แล้วก็ใครที่ต้องการกู้เงินหรือทำอะไรในธุรกิจการงานของคุณก็มีโอกาสที่จะรับการช่วยเหลือกู้เงินได้ธนาคารอนุมัติอนุญาตอะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะ งานของคุณเป็นงานที่เรียกว่า จะมีลูกค้าแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นไพ่ Three of Pentacles เรียกว่าโชคดีทางการเงินจากเรื่องการทำงานนะคะ งานของคุณคงจะไม่ทำงานเดียวถ้าเกิดคุณมีความสามารถหลากหลายหลายอย่างและเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็คงจะทำงานหลายจ็อบหลายอย่างนะคะในความสามารถที่คุณมีในอย่างเดียวแต่สามารถที่จะสร้างเป็นงานได้หลายสถานที่ได้หลาย เขาเรียกว่าหลายหลาย กลุ่มอะไรลักษณะนี้นะคะ และก็อยากจะบอกว่าการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนั้นคุณเองคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการเก็บเงินนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาคนที่มาช่วยในการบริหารเงินการ เก็บเงินให้กับคุณนั่นก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณอาจจะเป็นภรรยาหรืออาจจะเป็นสามีนะคะ การเงินของคุณก็ได้มาก็ลงทุนใช้จ่ายแล้วก็ลงทุนนะคะสร้างงานสร้างรายได้ต่อไปเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะเป็นคนที่มีความมุมานะอุตสาหะแล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานนะคะมีฝีมือเฉพาะทางนะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการ จุดเด่นก็คือในเรื่องของการพูดการเจรจาพูดเก่งนะคะพูดให้คนคล้อยตามเก่งนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแล้วก็คุณสามารถเอาเสน่ห์ของคุณไปประกอบกับกิจกรรมการงานที่คุณสามารถทำได้แล้วมันจะทำให้งานคุณนั้นยิ่งเด่นยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งมีคนติดตามยิ่งมีคนนิยมชมชอบยิ่งมีลูกค้ามีอะไรลักษณะนี้นะคะให้ไพ่ Lovers ขึ้นมาด้วยก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่ เข้ากับสังคมผู้คนเป็นที่ยอมรับเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วมีคนมีผู้ติดตามนะคะขายของก็มีผู้บริโภคนะคะ และก็ เรียกว่าอะไรล่ะมีคนรักคนชอบมีทีมงานที่เรียกว่าดีเลยทีเดียวเพราะมีไพ่ Three of Cups ขึ้นมานะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือคุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะจะต้องหาบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีว่าคุณจะใช้จ่ายทำอะไรนะคะคืออาจจะเก็บอยู่อาจจะแต่ว่าการวางแผนว่าจะทำอะไรบางทีเราลงเงินไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นมันก็เสียเปล่านะเราอาจจะวางแผนแต่บางทีเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนะมันจำเป็นหรือมันจะได้มามากน้อยหรืออะไรที่มันจำเป็น1 2 3อะไรเนี่ยเราต้องเรียงลำดับความสำคัญของมันให้ถูกเพราะนั้นอาจจะต้องอาศัยคนที่อยู่ในตำแหน่งของคุณคือภรรยาของคุณนะคะคนรักของคุณในตำแหน่งสี่เหรียญเพราะฉะนั้นคุณต้องการเขานะคะเพราะคุณเป็นคนใจใหญ่ด้วยเวลาจะทำอะไรเนี่ยเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนเยอะนะคะแจ็คถือเหรียญนะคะได้ไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของการเงิน <laughs> การเงินที่ว่าเวลาที่คุณหาความสุขหรือว่าไม่มีสติในเวลาที่คุณดื่มคุณเที่ยวคุณอาจจะลืมตรงนี้ไปแล้วก็อาจจะใช้เงินโดยที่แบบว่าลืมคิดอะไรลักษณะนี้นะคะ เกิดขึ้นนะจ๊ะและก็อยากจะบอกว่านะคะ ไพ่ของคุณชุดที่2คุณได้ไพ่ชาริออตก็คือเป็นไพ่ที่อยู่บ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ได้เลยนะคะต้องออกนอกบ้านทุกวันนะคะออกไปทำอะไรออกไปอาจจะเพื่อนอาจจะอะไรก็แล้วแต่อาจจะงานนะคะต้องออกไปแล้วมันมีความสุขกับงานกับ กับผู้คนอะไรลักษณะนี้นะคะเพราะว่า รายได้ของคุณมันอยู่ที่การ เป็นที่นิยมชมชอบเป็นคนที่มีชื่อเสียงคุณต้องออกนอกบ้าน <laughs> ไม่ใช่คนเก็บตัวนะคะเพราะฉะนั้น Lovers ขึ้นมาในตำแหน่งที่เป็นรายได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการทำงานของคุณค่อนข้างที่จะต้องได้คิดเหมือนที่บอกไปเพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพในเรื่องของความคิดด้วยนะคะค่อนข้างที่จะได้ใช้จินตนาการเยอะว่างั้นเถอะนะคะส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปลงทุนในงานลงทุนในการต่อยอดกู้เงินมาก็อาจจะไปลงทุนในเรื่องของเพื่อที่จะให้มัน ได้มากลับคืนมาเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะเป็นคนที่ รักในการทำงานมากๆเลยนะคะสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีเงินนะคะเงินก็จะเข้ามาเยอะมากประสบความสำเร็จในการลงทุนในเรื่องของการงานนะคะถ้าเกิดว่าคุณลงถูกทิศทางเพราะว่าความสามารถของคุณคือการพูดการเจรจาการติดต่อประสานงานการทำงานเป็นทีม คุณใช้ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์เข้ากับงานของคุณชื่อเสียงของคุณเอามาใช้ให้มันไปถูกทิศทางนะคะแล้วก็คนลงทุนการลงทุนของคุณเชื่อคนที่วางแผนในเรื่องของการเงินก็คือคนที่อยู่กับคุณคนรักของคุณเขาเป็นคนเก่งในเรื่องนี้จะทำอะไรปรึกษาหารือเขานะคะ และก็ ดูแลตัวเองในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแบบไม่มีสติสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นมันมีไพ่6เหรียญขึ้นมาด้วยในตำแหน่งวินาศในชุดที่2แล้วก็ไพ่แจ็คถือเหรียญขึ้นมาในชุดที่1ด้วยเพราะนั้นคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะคะ <laughs> ก็ต้องดูแลแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินคุณจะใช้เงินของคุณยังไงก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่กระทบกระเทือนในส่วนของอะไรที่มันสำคัญในเรื่องของครอบครัวอะไรลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อย่างที่พูดไปการเงินของคุณจะออกไปในตำแหน่งเพื่อนฝูงบริวารสหัชชะนะคะเพราะเป็นไพ่เหรียญขึ้นมานะคะแล้วก็ ไพ่ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในเรื่องของการงานนั่นแหละนะคะอะไรที่มันติดขัดมันไม่ดีคุณจะต้องได้ใช้เงินในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่ได้ใช้เงินแต่อาจจะได้ใช้คนมาทำงานหรืออาจจะคุณอาจจะต้องไปคิดไปอะไรลักษณะนี้นะคะเกิดขึ้นคุณต้องใช้ความคิดเยอะนะคะแล้วก็ทำงานหลายอย่างซะเหลือเกินนะคะงานเยอะแยะมากมายแต่ต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาจะทำงานอะไร มีงานหลายอย่างต้องศึกษาทุกอย่างถ้าไม่ศึกษาทุกอย่างก็ต้องได้คนที่สนิทไว้ใจได้มาช่วยในการ ดูแลในการศึกษาในการทำงานนะคะก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีสำหรับคนชาวปีมะแมนะคะแล้วก็ทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงในระดับที่เรียกว่าระดับ โลกเลยก็ได้ระดับทางไกลต่างประเทศนะคะคนเป็นที่รู้จักนะคะคน ชาว นักษัตริย์ปีมะแมหรือปีแพะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการงานและการเงินนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีการเงินก็อยู่ในระดับควีนเหรียญ8เหรียญนะคะชื่อเสียงก็มีนะคะแต่การใช้เงินก็มีบ้างนะคะที่แบบว่าในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง ในเรื่องของคนรักพ่อแม่อะไรลักษณะนี้นะคะ มีนะคะส่วน การทำงานเหนื่อยนะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ชอบอยู่บ้านชอบทำงานชอบออกนอกบ้านนะคะเป็นคนที่ สังคมกว้างขวางว่างั้นเถอะนะคะ โอเคนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการงานและการเงินค่ะ ความรักของคนชาวนักษัตริย์ปีมะเมียสายโสดนะคะความรักของคนสายโสดนั้นเป็นความรักที่เรียกว่าเหมือนเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลนะคะอาจจะเป็นความรัก ทางไกลจะต้องติดต่อจะต้องเดินทางจะต้อง ได้มีการสื่อสารกันนะคะ หรือเดินทางไปหากันก็อาจจะยากลำบากนะคะในหลายๆคนนะ แล้วก็เป็นความรักที่เรียกว่า เป็นความรักที่ยังบางทีก็เหมือนกับว่า มันด้วยปัญหาอุปสรรคที่บางทีมันอาจจะอยู่ไกลกันนะคะมันก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้ว่ามันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ความรักของคุณนั้น ดูไปสักระยะหนึ่งมันมีความมั่นคงนะคะเพราะมันมีไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยนะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างทางก็ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลาในการที่จะดูนะคะ ดูแลณตรงนี้นะแล้วก็จะต้อง ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาระหว่างกันด้วยนะคะเดวิลเป็นไพ่ที่เรียกว่าค่อนข้างจะใจร้อนนะคะแล้วก็ไพ่8ถ้วยนั้นเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า มีความที่มีความนอยมีความบางทีก็เบื่อกับการที่แบบว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันมันอาจจะไม่มีเวลาให้กันหรือมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่า ไม่ตรงกันอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนอื่นที่แบบว่ายังคบกันได้นะคะยัง ไปกันได้อยู่เหมือนเป็น lovers อะไรลักษณะนี้นะคะมีการติดต่อสื่อสารมีเพื่อนเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็เลยยังเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักของคนสายโสดนะคะก็ยังคบกันไปได้นะคะแต่ต้องใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นไปในลักษณะที่ว่าเป็น Three of Cups อะไรลักษณะนี้ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่า พัฒนาไปในทิศทางที่จะลงเอยได้ด้วยดีแต่ในระหว่างที่กำลังคบ กันอยู่นะคะถ้าบางทีมันมีอารมณ์ที่เรียกว่า หงุดหงิดใจร้อนนะคะพูดจาขวานผ่าซากจนเกินไปจนทำให้คู่ของเรานั้นบางทีเขาอาจจะรับไม่ได้อะไรลักษณะนี้มันก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่ามันจะไปกันได้ไหมนะมันมีความไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะแต่ต้องใช้เวลาดูกันต่อไปนะคะแล้วก็ความรักของคนสายคู่นะคะความรักของคนสายคู่นั้นเป็นความรักที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบ นะคะจู้จี้จุกจิกนะคะ แล้วก็มีความที่เรียกว่า คิดมาก นะคะคิดเหมือนกับว่า รักมากก็คิดมากเนาะถ้าเกิดว่าแฟนของเรา เช้าไปทำงานเย็นถึงบ้าน ไม่ทะเลถลายอะไรลักษณะนี้ก็อาจจะไม่ได้คิดมากอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคนของคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่สังคมกว้างขวางคนของเราก็อาจจะคิดมากเหมือนกันนะคะหรือตัวคุณก็อาจจะเป็นคนคิดมากเหมือนกันถ้าเกิดว่าแฟนของคุณ ออกไปหรือมีสังคมเพื่อนฝูงอะไรลักษณะนี้นะคะเป็นคนที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความหึงหวงอยู่ในตัวด้วยนะคะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า ตัวเองไปได้แต่ว่าเวลาแฟน ไปอย่างเงี้ยก็อาจจะคิดมากนะคะคิดมากจริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกนะแต่ว่าไม่บางทีอาจจะไม่แสดงออกอาจจะเก็บไว้ข้างในไม่ได้แสดงออกว่าเป็นแบบนั้นนะคะแต่ไพ่สื่อขึ้นมาเหมือนกับว่ามีความเรียกว่าจู้จี้จุกจิกชอบถามไปทำอะไรหรือว่าจะต้องรู้นะว่าไปไหนมาไหนอะไรเนี่ย แล้วก็ อย่างนั้นแหละนะคะและประกอบกับมีไพ่เดวิลด้วยนะคะในชุดนี้นะคะก็จะตีว่าประมาณนั้นสำหรับคนสายคู่เพราะนั้นก็ คือรักกันก็ต้องเข้าใจนะเข้าใจกันนะคะอยู่ด้วยกันมานานคนเราถ้าเราจะคิดจะอยู่กันต่อไปถ้าเราจะอยู่แบบระแวงสงสัยหรือว่า ไม่ไว้ใจยังไงมันก็ไม่มีความสุขแล้วมันก็จะเป็นความรักที่ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันไปตลอดไม่ได้วันหนึ่งมันก็ต้องไอ้นี่อยู่ดีแล้วเราก็จะอยู่แบบระแวงมันไม่มีความสุขเพราะฉะนั้น เราต้องตัดตรงนี้ออกไปถ้าเกิดว่าเราคิดจะอยู่ด้วยกันแต่ถ้าไม่ได้คิดที่จะอยู่ด้วยกันนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะเพราะว่าคนบางคนเขาก็รับไม่ได้ในเรื่องแบบนี้นี่คุณต้องคิดเอาเองตัดสินใจเอาเองแต่ว่า ในตัวนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของคนสายคู่แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคุณต้องยอมรับในสิ่งตรงนี้ที่มันเป็นเพราะคุณได้ไพ่ The Moon ขึ้นมาด้วยนะคะได้ไพ่ Four of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ Devil ขึ้นมาในชุด ไพ่ทั้งหมด10ใบ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าคนของเราบางทีก็เป็นคนของสังคมในเรื่องของเวลาในเรื่องของอะไรก็อาจจะไม่ค่อยมีให้บางทีอาจจะเกิดความคิดมากเพราะว่าน้อยใจไม่ได้คิดมากเพราะว่าไม่ไว้ใจไม่ได้คิดระแวงแต่น้อยใจที่ว่า เหมือนกับว่า เรารักแฟนเราแต่แฟนเราเป็นคนของสังคมจะต้องเดินทางทุกวันจะต้องไปพบปะผู้คนจะต้องทำงานจะต้องทำ ธุรกิจอะไรลักษณะนี้ไม่มีเวลาให้คุณคุณก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวนะคะหรืออยู่บ้านกับลูกอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีอารมณ์คิดนั่นแหละคิดกังวลหลายๆอย่างมันเป็นธรรมดาของมนุษย์เราแต่ว่าให้คุณตัดตรงนี้ไปนะคะก็ หันมาเรียกว่าสวดมนต์หรือว่าทำจิตใจให้มีความสุขซะดีกว่าก็มีหลายคนนะที่ไม่ได้คิดเรื่องแบบนี้ก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะหลายคู่ที่เป็นนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าแฟนคนของเขานั้นไปอ่ะก็ไปอย่างเงี้ยไว้ใจได้นะคะก็ไม่ได้มีอะไร เสียหายอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเข้าใจตรงนี้แล้วก็คุณให้ความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจ ตรงนี้ก็คุณก็จะอยู่มีความสุขนะคะดีที่สุดคืออย่าไปคิดถึงหรืออย่าไปพูดถึงนะคือใส่ใจดูแล take care ซึ่งกันและกัน อะไรจะเป็นอะไรที่สำหรับคนสายคู่นี้คือเป็นอปัดแนะนำนะคะแต่ว่าอปัดก็ทำไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าแนะนำได้นะคะ และนี่ก็เป็นการดูดวงของคนชาว นักษัตริย์ปีมะแมประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ